อ่ะ อะไรนะลอยมา เราเราอีกรอบสิอะไรนะ
อะไร อะไร สามสาม
สาม สาม
สามอ่ะเจ็ดโอ้เลขอันนั้น เลขบังไฟบังไฟ
เรียกบังไฟ
<laughs> เลขบังไฟที่ก็จุดเมื่อไร
อ๋อเรียกบังไฟ
สามเจ็ดสามเจ็ดเออเลข
สามเจ็ดอ๋อ
สามเจ็ดเลขบังไฟ
เดี๋ยวนึงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันอะไรเนี่ย
ตัวนั้น
สาม
สาม
อ่าสามเลยอ่ะ
บางอันเลขบังไฟเห็นบ่
อ๋อเจ็ดอืมสามเจ็ดหนึ่ง
อันนี้อันนี้เจ็ดหน่วยเจ็ดหนึ่ง มาใส่อีกหนึ่ง เออ
อืมอืม
แต่ว่าเลขเลขเลขบังไฟเห็นบ่ครับเมื่อนั้น
โอ้ยเรียกบังไฟจุดจุดไฟอ๋อ
อ่าแม่ที่ว่าเป็นตัวเลขนี่ผมยังเบิ่งอยู่ในคลิปอยู่
อ
แต่ผมเห็นเป็นสามสามเจ็ดเลยครับ
ืม สามเจ็ดอ๋ออ๋อ
สามเจ็ดแต่ว่าปู่เทพเนี่ยละว่าสามสองหนึ่งเนาะ
เอาเราเขียนให้อีก
ละว่าละว่าสามสองหนึ่งอะ
โอ้เรามีเลขเพิ่มแล้วอ่ะ เราเรามีเลขเพิ่มอ่ะรอนิดนึงนะอาจารย์ป้อมเรามีเลขเพิ่มอีกนิดนึง
เลขบังบังไฟบ่ เลขบังไฟ
เลขบังไฟ
นี่อันนี้คือบังบังไฟบังบังไฟผมเห็นเป็นสามเจ็ด เราก็เห็นเหมือนผม
โอ้เป็นสามเจ็ดมันวันนะ
แล้วก็สามสองนะสามสองหนึ่งอันนี้คือ
อ๋อสามสองสามสองหนึ่งนำ
ปู่เทพว่าสามสองหนึ่ง
อืมอ่า
แต่อาจารย์ป้อมเห็น เป็นสามเจ็ด
สามเจ็ด
เออนะเออลงมา
ลงมา อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยสิ อาจารย์ป้อมขอบคุณเอฟ
เออ
ซี หน่อย ให้พร เอฟ ซี หน่อย <laughs> อ่ะเป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วครับอ่ะ เอกคนจะลายนิดนึงนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยชอบก็จัดไปนะครับอ๋อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม ต้อง
มาจากสารคาม
ต้องเรียกอาจารย์ป้อมนะถึงจะ เออต้องเรียกอาจารย์ป้อมเนาะแต่บอกว่าต้องเรียกถึงให้ถูกหน่อยกว่านั้น อุ้ยมาแล้วมาแล้วแล้วเลข อู้ตัวเบลอเลย เน้นเน้นเน้นตัวไหนเน้นเน้น เน้นเน้นอ่ะ ฝันหรือเลขนี้ฝันหรือยังไง
ใส่แปะนะพี่
ฝัน เปลเปลหน่อยเราฝันเราฝันหรือยังเราฝัน
ฮะ ฝัน นอน
นอน
นอนฝันเห็น
เห็น นอนฝันเห็น
ฝัน ฝันเห็น
อืม อืมฝันเห็น
เออ
เออ
หันไปทางอื่นเนี่ยคุณหันไปทางคุณหลักกิโล
อันไหนโอ้เบมบ่
ยืนหันไปทางหลักกิโล
เออหันหลักหันไปทางหลักโลเดี๋ยวเจอคนนอนเดี๋ยวหำรถเอ้ย อ่ะเออหันไปทางหลักกิโลหน่อยอ่ะเป็นจากไหนอ่ะฝันจากไหน
นะพูดไปทั้งพูดเออ เออเลขเดียวกันนั่นแหละ
อ่ะเอาเปลเปลให้หน่อยอ่ะ
โอ้เพิ่นถืองวดก่อนงวดก่อน
โอ้งวดก่อนเลื่อนถูก
พูด
โอ้
งวดก่อน
แปดสองเจ็ดเต็มเต็มเลยกับสามศูนย์
สามศูนย์
เออ
ได้มาบ่เนี่ย
ได้มา
นี่นี่ได้มา
ได้มาจากตรงไหนฝัน
ฝัน
เป็นไง
ขนคิงลุกขนคิงลุกฟัน
โอ้คนคิงลุกตอนนี้คนคนคิงลุก
นอน
นอน
เออแล้วก็ขนคิงลุกก็ไปยายให้เขานะ
นอน
ได้ได้เลขได้เลข
อ๋อ ได้เลข
เออ <laughs> ยายให้เขา
ยายให้เขายายยายให้เหรอ
เออไปยายให้คนแถวบ้านเนี่ยว่า
แจกจ่าย
อืม
เลข
แจกจ่ายเลข
แจกจ่ายเลข
แจกจ่ายแจกจ่ายแจกจ่ายเลข
อ๋อแจกจ่ายเลข
นี่งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาหลักฐานมีอยู่
หลักฐาน
แปดเจ็ดสองสามศูนย์ตรงๆ
อืม อืมอันนี้
แต่งวดนี้ได้ตัวนี้เออแล้วว่า
นี่งวดนี่
เลขงวดนี้
เอาเทียบเทียบกันเอองวดก่อนกับเงี้ยกับงวดที่
เอาเทียบเทียบกัน อืม
ที่ผ่านมา
อ่า
ฟันห้าศูนย์บ่
ฟันจากไหนฟันจากไหนอาจารย์
อาจารย์
ฟันจากไหน เราเราว่ามองเห็น
คือ
อ่ะ เป็นยังไง
คนกิ้งลูก
คนกิ้งลุก
นอน
นอน
แล้วก็เลขหมุนมา
โอเลขมุนมาลอยมา
หมุนมาลอยมาเขียนเขียนเลยเขียนแล้วก็
มาเขียนโอ้เรามาเขียนให้
เขียน เอ่อตอนนี้
เอาเขียนใส่นี่เลย
เขียนให้
เพิ่นเขียนไหน
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดกับศูนย์
ห้าศูนย์
อ่ะห้าศูนย์กับห้าศูนย์เจ็ด
กับเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดอ๋อเลขเก้า
ฟันฟัน
ฟัน
ฟันตัวนี้
ฟันตัวนี้ใช่ไหม
กับกับตัวห้าศูนย์
อืม
ฟัน ห้าเก้าเจ็ด
ชอบ
เอ่อ
ตัวเดียว
เดียวกับห้าศูนย์
กับห้าศูนย์ตัวเดียว
อ่ะงวดก่อนเปรียบเทียบกันอันนี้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 วันที่หนึ่งจะถึงเลยเนอะวันที่หนึ่งใกล้จะถึง
โอ้ อันนี้เลขออก
ไม่มีวันที่อันนี้งวดที่ผ่านมาสิบหกสิบหก
อ๋อ สิบหกสิบหก
อันนี้วันที่หนึ่ง อันนี้วันที่หนึ่งอันนี้สิบหกที่ผ่านมา
อืมอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมมาอ่า เออสิบหกลงอีกนิดนึง
อ่า
เนี่ย
สิบหกที่ผ่านมาเราเราถูก
อ่าโอ้อาจารย์ป้อมถูกนะ
อาจารย์ป้อมถูกมาเลยครับ
นี้ ได้เงินมาจำนวนนี้เหรอจำนวนเงินบ่เนี่ย
จำนวนเงิน
โอ้คืออะไรนะ
เท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นบ่เนี่ย
โอ้ได้ได้ได้สามหมื่น
โอ้โห
โอ้ ไม่ไม่ใช่เสียไปสามหมื่นโอ้ยได้มาสามหมื่น
อืมโอ้ดีใจดีใจดีใจ
เอ้ยดีใจดีใจ
โอ้
งวดนี้มาแท้บองวดนี้
จนได้จนได้เดินทางมาหาตาเซตาจันอีก
มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่
อืม ว่าสามวันแล้ว
มาสามวันเลยบ่
สามวันแล้วกันว่าอีกสามวันก็จะกลับแล้ว
อืม อีกสามวันก็จะกลับแล้ว
น่าจะกลับวันที่สามสิบ
ไปรอลุ้นเลขอยู่พุ่น
ไปรุ่นเลขไปซื้อเลขกัน
ซื้อไว้ยังเนี่ยซื้อไว้ยัง ซื้อ
ซื้อซื้อยังซื้อยัง
ซื้อเลขยัง
ซื้อซื้อยังเนี่ย ยังบ่ ซื้อเลขยัง ไม่ซื้อซื้อไว้ไว้หรือยังเลข ไปไปซื้ออยู่บ้านคนละเออไปซื้ออยู่บ้าน
โอ้ไปจะไปซื้ออยู่บ้านเราว่าจะไปซื้ออยู่บ้าน
ซื้ออยู่บ้าน
ถูกแท้นะงวดนี้
ซื้อท่านยี่หรอกมันซื้อท่าน
ถูกแท้บ่งวดนี้
ถูกแท้
มั่นใจ มั่นใจเท่าไหร่
นี่เด้ใส่ละมันใส่ละปฏิว่ามั่นใจ
เพิ่นว่ามั่นใจดิ
ใส่ละ
นี่
นี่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 
เพิ่นว่ามั่นใจโอ้มั่นใจตัวนี้โอ้
อาจารย์ป้อมเลยเนี่ยอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมห้าศูนย์นี่มั่นใจหลายด้วยนะ
มั่นใจ
อืม
อ่าหมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์บ่
หมื่นเปอร์เซ็นต์ไปเลย
หมื่นเปอร์เซ็นต์เลยโอ
แม่นห้มื่นหรือพันเนี่ย โอ้ยพันเปอร์เซ็นต์บ่
หน่วย หน่วยสิบร้อยพันเออพันเปอร์เซ็นต์
เออพันพันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์มาจากงวดนี้ งวดอ่าวันที่หนึ่งเริ่มบ่ได้ลงวันที่บ่ได้ลงวันที่
นี่วันที่หนึ่ง
อาจารย์ป้อมบ่ได้ลงวันที่ แต่วันที่หนึ่งสี่ถึงนี่ละ ฟัน ห้าเก้าเจ็ด กับห้าศูนย์ ตัวเดียวกันนะเปรียบเทียบเลยกัน
ตัวเดียวกันเอาเปรียบเทียบให้กันเด้อนะครับอ่ะตัวเดียวกันนะครับเอฟ
เออ ตัวเดียวกัน
ซี ให้โดโดด้วน
เขียนสองใบอาจารย์ป้อมเขียนสองใบเพราะว่าคนมาขอเลขนำอาจารย์ป้อมหลาย
หลาย
ก็เลยได้เขียนสองใบตัว อ่า
นะครับ
อืม
อ่ะโอเคครับอาจารย์
โอเคอาจารย์ป้อม
มั่นใจจริงๆนะครับอ่า
อืม อาจารย์จะฟันอีกงวด
สาธุสาธุ อ่ะขอบคุณ
ขนคิงลุกเลย
ผู้
เออ
พากเสียงภาษาด้วย <laughs> ภาษาแปลขอบคุณหลายๆอ่ะก็ต้องแปลฟังเอายากนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแล้วครับเนาะให้ หลายท่านหลายคนนะครับอ๋อเลขก็ประมาณนี้แหละนะอ่ะประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็เอสก็ขออนุญาตลำลากันไปเนาะครับสำหรับการไลฟ์สดและก็การถ่ายทำนะครับ
พูดนี่ได้จังหวะนี่มันมาอยู่หมองนี่มีห่มเนาะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมไหนลองเข้าไปดู
เห็นว่า
เข้าไปนี่เข้ายังไง ไหน
ที่นอนด้วยนี่นอนสบาย
ที่นอนเพิ่น นี่บ่เข้าไปงี้เลย
เออ เข้าเถอะ
อ๋อเข้าทางพุ่นเข้าทางไหนนี่นะ เปิดเข้าดูสิ
อืม อืม
บ่แม่นเอายังมาซ้อนไว้บ่นี่ แม่นผู้สาวมาอยู่นำบ่
โอ้ หมองนอนแล้วนอนเป็นได้อุ่นพอโลเลย
โอ
พูดน่ะมีผ้าห่มผืนหนึ่งหมอนหนึ่งใบบ่
้ หมอนหนึ่งใบ
อ๋อ
เปิดโถเอ้า
หมองนอนเล่าพุ่นกระเป๋าเป้เล่า
อืม กระเป๋าเป้เล่านี่
พุ่นอยู่ทางพุ่น
อืม โอ้นี่อาจารย์ป้อมนะครับอ๋อ
ตามหาอ่าแนวทาง
หมอนหมอนนี่บ่แม่นหมอนในวัดบ่นี่เพิ่นเอามาเนี่ยหมอนที่เขา
หลวงพ่อให้บ้านใบหนึ่ง
<laughs> หลวงพ่อให้มาเนาะเออน่ะ
หลวงพ่อให้มาใบหนึ่ง
เสื้อพื้นหมอนใบนี่อาจารย์ใบอาจารย์ป้อมนี่เต็มเต็มเลยเนาะอ๋อสบาย
นอนสบาย ไปถึงมานอนน้ำเล่าก็ได้เด้อนอนได้อยู่ประมาณสองคนผู้ดี
นอนสี่คนบ่ได้
มานอน
นอนสี่คนบ่ได้เนาะมันแคบโพด
บ่ได้ อีกสามวันจะกลับแล้ว
อ่ะโอเคกี่วันจะกลับ
สามวัน
สามวันจะกลับแล้วนะครับ
สามวัน
สามวันจะกลับแล้วนะครับ
ภายใน มานอนได้สามวันแล้วก็ฝัน ฝันเห็นตัวเลข
ลอยมา
ห้าเก้าเจ็ดกับห้ากับเก้าศูนย์เจ็ดกับ
อ่ะ
ห้าศูนย์กับหนึ่งหกอ่า
มั่นใจ
หมุนมา
มั่นใจ
อ่า มามาเรียงลงมา
อืม
สามตัว
อืม